ตัวท็อปเนี่ยต่างกับรุ่นรองท็อปยังไง ดีทั้งคู่ต่อราคาลดไปเลย 50%นะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Chr Hybrid นะครับผมอันนี้มากัน 2 รุ่นเลยนะ รุ่นท็อปกับรุ่นรองท็อปนะครับผมต้องบอกราคาลดไปเลย 50%นะเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมคันนี้วิ่ง 80,000 นะ อันนี้เริ่มต้นกับไฟหน้า LED นะครับผมมีเซ็นเซอร์หน้านะเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังให้ครบเลยนะคันนี้ต้องบอกประหยัดจากป้ายแดง1,140,000 บาทเนี่ยต้องบอกประหยัดไปกว่า 50%ประมาณ 500,000 นิดๆเลยนะ ต้องบอกอันนี้ออกรถฟรีดาวน์0 บาทนะครับผมผ่อนประมาณ 10,000อ่ะมาดูกันมีอะไรกันบ้าง อ่ะกุญแจไว้กับตัวนะ เป็นกุญแจ Keyless Go นะครับผมได้ตัว Blind Spot Monitoring ด้วยนะ หรือเตือนมุมอับสายตานะครับตรงนี้ได้กดปุ่มสตาร์ทแล้วเรียบร้อยนะครับผมเบาะตรงนี้ได้เป็นเบาะหนังดำแล้วก็มีตัวดันหลังนะครับผมสามารถปรับได้นะอ้าวพูดถึงหัวใจตรงนี้เลยว่าตัวท็อปเนี่ยต่างกับรุ่นรองท็อปยังไงที่เป็นตัวไฮบริดนะครับผมนอกจากประหยัดน้ำมันแล้วเนี่ยตรงนี้จะมีเรื่องตัว safety ความปลอดภัยนะครับสำหรับ adaptive cruise Control เคลื่อนที่ตามคันหน้านะครับผมถ้าคันหน้าเบรกมันก็จะเบรกตามนะครับผมแล้วก็มีตัวเตือนก่อนชนแล้วก็เตือนออกเลนนะครับผมมีพวงมาลัยฟังก์ชันให้ครบเลยนะครับผม คันนี้ก็จะได้ตัว เนวิเกเตอร์ มาด้วยนะสำหรับเป็นตัวท็อปนะครับผมแล้วก็มีตัวปรับไฟสูงไฟหน้า auto นะครับผมให้ตรงนี้นะ ที่เหลือก็จะได้ตัวกล้องหลังเหมือนกันได้ตัวจอ touch screen บลูทูธนะครับเบรกมือไฟฟ้าโหมดการขับขี่นะครับผมมี EV โหมดแล้วก็ตัว brake hold นะครับเราสามารถเบรกโดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกทิ้งไว้ได้ตอนช่วงรถติดไฟแดงอย่างนี้ได้เลยนะครับผมต้องบอกดีไซน์ใหม่ๆกิ๊บเก๋อย่างนี้เลยนะอ่ะตัวท็อปนี่ได้ตัวกระจกตัดแสง auto ด้วยนะครับผมต้องบอกภายในดำเนี่ยดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะครับผมอ่ะมาดูกันข้างหลังว่า headroom legroom เป็นไงบ้างตัว Chr เนี่ยเป็นรถดูเนี่ยคุณดูดีไซน์ดิวิธีเปิดตรงเนี้ยก็ดูสปอร์ตกว่ารถธรรมดาแล้วเห็นไหมดีไซน์เนี่ยดูสปอร์ตมากเลยต้องบอกเวลาขับเนี่ยก็จะดูสปอร์ตขึ้นมานิดนึงต้องบอก headroom เนี่ยก็จะดูแคบกว่าตัว Cross นิดนึงนะครับแต่ว่าไม่แคบจนเกินไปเรียกว่านั่งได้สบายอยู่โอเค headroom legroom ประมาณนี้นะผมสูง 170 นะครับผมถ้าคนตัวสูงมากๆเนี่ยแนะนำไปตัว Cross ดีกว่าจะสบายกว่าโล่งกว่า แต่ถ้าตัวเท่าผมเนี่ยต้องบอกว่าไม่ต่างกัน ถ้าชอบขับซิ่งนิดนึง ก็ตัวนี้ก็จะปูดปาร์ตกว่านะครับผมส่วนอัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยต้องบอกว่าเรียกว่าเท่ากันเลยก็ได้ ทีนี้อยู่ที่ขึ้นอยู่กับการใช้งานจริงอีกทีนะครับผมมาดูข้างหลังกันนะครับผมตรงนี้มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะ ตรงนี้สวยมากเลย ถ้าเหยียบเบรกก็เป็นไฟสีแดงนะ อันนี้ก็เป็นไฟท้ายเหมือนบูมเมอแรงนะ เซ็นเซอร์หลังมาตรงนี้มีครบเลย เปิดมาข้างหลังต้องบอก body ยังเดิมโครงสร้างหลักเดิมสวยอยู่นะครับ สวยเช้งเลย เปิดมารถสวยดูแป๊บเดียวดูรู้เลยครับผมสติกเกอร์มีซิลิโคนมีอุปกรณ์ครบ อ่ะถ้าซื้อรถไม่เป็นก็มั่นใจซื้อกับเราได้นะครับ เราไม่ได้เราแค่ราคาคุยอย่างเดียวเรามี inspection report ตรวจกับ third party นะ คุณลูกค้ามั่นใจได้เลย ถ้าที่กล่าวมารู้สึกว่าระบบความปลอดภัยฉันไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ กับคันนี้วิ่ง 80,000 นะปี 2018 ถ้าปี 2019 มันจะต่างขึ้นยังไงมาดูกันเลยนะครับผมแม็กตรงนี้นะครับแม็กขอบ 17 นะครับ เป็นแม็กลายซากุระนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าสวยขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็ได้เป็นหลังคาตัดดำนะครับผม อันนี้เป็นตัวรุ่นรองท็อป ต้องบอกว่าออปชันนี่ไม่น้อยหน้าพี่เขาเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาให้ดูกันนะว่ามีอะไรกันบ้างกุญแจ Keyless Go เรามีเช่นเดียวกันนะครับผม ได้เป็นตัวกดปุ่มสตาร์ทเหมือนกันนะครับ มีตัวดันหลังเหมือนกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน อันนี้จะได้เป็นตัวธรรมดาเป็น cruise control คือล็อกความเร็วนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าอันนี้จริงๆก็เพียงพอแล้วนะ ล็อกความเร็วยาวๆ ทิ้งไกลๆ เช่นเราขับไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเวลามีรถมาข้างหน้าเนี่ยเราต้องเบรกด้วยตัวเราเองนะครับ อันนี้มีพวงมาลัยฟังก์ชัน ปรับโหมดบลูทูธครบเลยนะครับ จอ touch screen เหมือนกัน อันนี้ได้กล้องหลังนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าเหมือนกัน เบรกโฮเหมือนกัน หรือเรียกว่า auto hold ที่ว่าเบรกโดยไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ ตอนรถหยุดนิ่งนะ อันนี้จะไม่ได้ปรับไฟสูง auto มาตรงนี้นะครับ กระจกตัดแสงนี่ได้กระจกตัดแสงธรรมดานะครับผม ต้องบอกว่าที่เหลือเหมือนกันเลย ถ้าระบบความปลอดภัยตรงนี้ไม่ได้จำเป็นต้องใช้เนี่ย ได้คันนี้วิ่งน้อยกว่าด้วย คันนี้วิ่งเพียง 60,000 นะครับผม แล้วได้แม็กชุดแต่งอย่างนี้นะครับ ถ้าชอบไปทางแนวสปอร์ตหน่อย ต้องบอก sizing เข้ากันเลยนะ ผมสูง 170 ต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่านั่งสบายโอเคเลยต้องบอกรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขับสนุกด้วยเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะ ให้ดู body กันหน่อยไหนๆมาแล้ว เราอยากให้ดูครบ เราอยากให้คุณลูกค้ามั่นใจเหมือนมาดูรถด้วยตัวเองนะครับผม คันนี้เข้ามา 2 คัน อันนี้วิ่ง 40,000 อีกคันติดจองแล้วนะครับผม คันนี้วิ่ง 60,000 นะ เป็นคันเข้าล่าสุดเลยนะ นี่ เราให้ชมเหมือนเดิมนะครับผม รถสวยเดิมนะครับ อุปกรณ์ยังมีครบนะครับ ที่ให้เห็นซิลิโคนเนี่ยพูดจริงถ้ารถชนอ่ะมันทำปกติมันไม่เหลือซิลิโคนแล้วครับ มั่นใจขอดูใบ inspection report จาก third party ได้อีกทีด้วยนะ เราอยากให้คุณลูกค้ามั่นใจว่าซื้อรถทั้งทีต้องซื้อรถแล้วได้คุณภาพไปนะครับผมยังไงดูรถไม่เป็นยังไงติดต่อเรามาได้เลยนะ เราขายแต่รถสวยนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกันนิดนึง นี่สติกเกอร์มาครบเลยนะครับผมห้องเครื่องใหม่เช้งอย่างนี้เลย ต้องบอกว่าอันนี้เราแค่สปาภายในภายนอกนิดหน่อยเองนะต้องบอกรถได้มาเดิมๆแบบนี้เลย ต้องบอกเจ้าของเก่าดูแลดีนะครับ ล้างรถบ่อยอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกสภาพห้องเครื่องอย่างนี้ ถ้าเป็นรถโทรมๆมาอย่างเงี้ยล้างไงก็ไม่ขึ้นแบบนี้นะครับผม ต้องบอกได้สำคัญนี่ได้รถมือเดียว2ทั้งคู่เลยนะ ต้องบอกเพิ่งเช็คระยะประวัติครบเลยนะ ยังไงใครสนใจคันไหนติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ย้ำราคากันอีกทีนะครับผม อันนี้ปี 2019 นะ ราคา 599,000 บาทนะครับ เป็นตัว HV Mid นะครับผมวิ่งเลขไมล์เพียง 60,000 นะครับ หรือคันนี้นะครับ 599,000 บาท เช่นเดียวกันนะครับผม เป็นตัว HV High นะครับ ปี 2018 วิ่ง 80,000 นะครับผม ดีทั้งคู่อยู่ที่ว่าจุดประสงค์ชอบแบบไหนนะครับผม ยังไงใครสนใจติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม เรามีอัปเดตรถทุกวันนะครับ เรามีรถให้เลือกมากกว่า 200 คันนะครับ เราเปิดมาแล้ว 40 ปีนะครับ ใครสนใจซื้อรถขายรถหรือเทิร์นรถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม Sit auto ชุดเขียวเชี่ยวชาญเรื่องรถครับ ขอบคุณครับ